รีวิว สวัสดีครับวันนี้มาพบกับ Guรีวิวอีกแล้วนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะมีหมู3ชั้นนะครับคุกกะปินะครับก็น่าลองทำดูครับพอดีไปเห็นคลิปเขาได้ก็น่ากินดีก็เลยมาลองทำดูนะครับขั้นแรกผมก็จะมีหมู3ชั้นนะครับสไลด์มาแล้วนะครับซอยๆนะครับ แล้วก็ใส่แป้งทอดกรอบหน่อยนะครับวิธีหมักหมูนะ จะไปทอดให้มันเป็นหมูกรอบไปก่อนนะครับใส่ไป2ช้อนนะครับ โอเค แล้วก็ใส่ ผงปรุงรสในหมูสักนิดนึงนะครับ แล้วก็ใส่น้ำปลาหน่อยนึงเราจะทำเป็นเหมือนหมูสามชั้นทอดน้ำปลานะครับ ใส่แค่นี้พอ นะครับเราก็จะมาคนหมูนะครับอันนี้คนให้เข้ากันเลยนะ เราจะหมักตัวหมูทิ้งไว้ประมาณ15นาทีนะครับหรือถึง10นาทีนะครับเพื่อให้แป้งมันซึมเข้าเนื้อหมูนะครับ เวลาทอดมันจะได้กรอบๆเด้อ หมักเข้าไปอ้อผมลืมไปนะครับเนี่ยมันเริ่มจะหนืดๆอย่างนี้นะเราจะใส่น้ำเปล่าไปหน่อยนึงนะครับ ปื๊บ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เอาแค่ให้แป้งมันไม่จับตัวเหลวนะครับไม่ต้องเหลวมากนะครับ นี่ครับ คลุกไปให้มันพอดีพอดีนะครับนะคลุกไป เราก็จะคลุกจนแป้งมันไม่ติดตัวกันเป็นก้อนนะครับตีแป้งให้แตกให้หมดนะครับ มันก็จะหนืดๆประมาณนี้ครับ ถ้ามันติดขอบก็เอาหมูเขี่ยออกได้เลย นี่นะครับ ก็จะผสมกันนะครับ เขี่ยเข้าไปครับเอาหนืดๆประมาณนี้นะครับเพื่อนๆแป้งกับหมูนะเอาหนืดประมาณนี้นะ เนี่ยไม่ต้องเหลวมากนะแป้งนะให้มันเกาะเนื้อหมูไว้ก่อนนะครับ พอมันเกาะเนื้อหมู3ชั้นแล้วนะครับเราก็จะพักเนื้อหมู3ชั้นไว้ประมาณ10นาทีถึง15นาทีนะครับ เราก็จะมาทำตัวกะปิกันนะครับ มาแล้วนะครับตัวกะปินะครับ ตัวกะปินะครับก็ จะมีส่วนผสมตามนี้นะครับดังนี้นะครับเราจะทำน้ำเพื่อจะรวนก่อนนะครับ นี่นะครับก็จะมีกะปินะครับแล้วแต่คนชอบนะชอบกะปิเยอะก็ใส่เยอะนะครับน้ำตาลปี๊บนะครับผงปรุงรสนะครับ แล้วก็น้ำนะครับน้ำดื่มทั่วไปนะครับ ใส่ลงไปนะครับ ประมาณกะการเอานะครับให้มัน พอเราเอาลงไปแล้วให้มันคลุกให้ทั่วหมูให้ได้ครับ เราก็ทำการคนส่วนผสมบี้เข้าหากันนะครับ บี้เข้าไปครับ ช่วงที่มันกำลังจะละลายกันเข้ากันได้ดีนะครับเราก็จะเติมส่วนผสมเพิ่มไปนะครับ ก็มีน้ำมันหอยนะน้ำมันหอยนะครับก็ประมาณ ช้อนโต๊ะนะครับปื้บลงไปนะครับ น้ำปลานิดหน่อยนะครับ แล้วก็เห็ดหอมนะครับ หนึ่งกะรสเอาครับกะรสชาติดูผัดไปถ้าไม่ใช่ไม่ work ไม่อะไรก็ค่อยๆเติมไปนะครับ หมูผัดกะปิก็ผมว่าก็ต้องน่าจะประมาณว่าหวานหน่อยครับ นะ หรือว่าผมเป็นคนติดหวานนะฮะ กะปิถ้ายังไม่หอมพอเติมได้นะครับเติมกะปิได้นะครับเพื่อนๆ แต่ตอนนี้กลิ่นกะปิก็หอมเริ่มหอมชุยขึ้นมาแล้วนะครับ คนไปครับเสร็จประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทอดหมูกันดีกว่าครับตอนนี้หมูก็รอแล้วนะครับมาเจอกันอีกทีตอนทอดหมูเลยดีกว่านะครับครับพอครบหมูครบ10นาทีถึง15นาทีแล้วเราก็มาตั้งไฟนะครับ ก็เปิดไฟ ไม่ต้องแรงมากนะครับพอดีพอดีนะครับกลางๆ ค่อนไปทางเบานะครับ <coughs> เดี๋ยวเราจะทอดหมูให้มันกลายเป็นหมูกรอบไปก่อนนะครับ เดี๋ยวรอกระทะร้อนนะครับเราก็จะใส่ส่วนผสมลงไป คือน้ำมันนะครับน้ำมันก็คือเป็นน้ำมัน ที่ใช้แล้วแต่ว่ามันไม่ได้ดำมากนะครับ น้ำมันพวกนี้ผมเอาไว้พวก ทอดหมูนะครับ มันจะมีสะเก็ดเศษนู่นเศษนี่แล้วก็เขี่ยออกนะครับเป็นน้ำมันที่ว่าทอดหมู3ชั้นนะครับเป็นหมูกรอบนะครับผมทำบ่อย ก็เลยเก็บน้ำมันพวกนี้ไว้นะครับเพราะว่าถ้าใช้น้ำมันใหม่เรื่อยไปมันเปลืองนะฮะ เดี๋ยวรอให้น้ำมันมันเดือดๆหน่อยนะครับแล้วค่อยจะเอาหมูใส่ลงไปนะครับ ตอนนี้แล้วก็อย่าเร่งไฟแรงเพราะว่าเดี๋ยวไฟแรงแล้วหมูมันจะสุกไม่ทั่วทั้งหมดนะครับ เรากลางๆนะครับแป้งก็จะได้กรอบสุกพร้อมหมูพร้อมอะไรนะครับ จริงๆแล้วเขาก็จะมีพริกขี้หนูมาด้วยนะครับเผอิญผมไปผมหาพริกขี้หนูไม่ได้นะครับก็เลยคลิปนี้ก็เลยไม่ได้ใส่พริกนะครับก็ทำเท่านี้ไปก่อนนะฮะเดี๋ยวผมไปหาพริกก็ได้นะครับหรืออะไรอย่างเงี้ย ให้มันดูเผ็ดจัดจ้านนะครับ หรือว่าจะกินพริกสดต่างหากเลยก็ได้นะครับฮะเดี๋ยวลองดูกระทะเรานะครับว่าได้หรือยังนะครับ รอดูสักแป๊บนะครับช้านิดนึงเพื่อนๆจะลองกอให้เลยไวๆเลยนะ ช่วงที่รอน้ำมันเดือดๆนี่นะครับเราก็คนกะปิรอไปก่อนครับผมกลัวคนไม่แตกเหลือเกินนะครับกะปิพวกนี้นะครับ มาแล้วปอแปะปอแปะอะไรแปะแปะแล้วนะครับแล้วก็จะนำหมูใส่ลงไป ชิมลางสักหนึ่งชิ้นก่อนนะครับ ติดทะดิครับ เห็นไหม จะไม่เหลือครับโอ้โห เออนะฮะ มือสั่นนะครับกลัวน้ำมันโดนสั่น กระเด็นกระดอนนะฮะ มา ค่อยๆหย่อนหมูลงไปเลยนะครับ เราก็ไม่ต้องหั่นชิ้นหนามากครับเอาชิ้นพอดีพอดีครับ ระวังด้วยนะหมูพวกนี้มันชอบกระเด็นกระดอนนะฮะดีดป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะฮะมาละหนึ่งนะฮะ ใส่เสื้อกันกระสุนด้วยนะทุกคน เอาลงไปเลย ครับแล้วก็ค่อยๆเขี่ยมันนะครับลองนิดหน่อย เราจะทอดหมูให้มันกรอบๆนะครับเพื่อจะไปคลุกกับ อะไรนะ ซอสกะปิของเรานะครับ ที่เราได้ทำไว้แล้วนะครับ หรือใครชอบกินกะปิก็ ชิมสดไปเลยก็ได้นะครับจริงๆแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนทอดหมูเสร็จแล้วเนี่ยเรามาดูตอนเราคลุกกะปิกันดีกว่า นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตหนีไปทอดหมูก่อนนะครับมันกระเด็นเหลือเกิน โอ้โห ต้องใช้น้ำมันเยอะหน่อยนะครับทอดพวกหมู3ชั้นอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยดูมันเริ่มเหลืองแล้วเนี่ยเริ่ม โอเคหนังหมูเริ่มแตกแล้วครับตรงนี้โอเคนะ เราจะทำเป็นหมูกรอบกันเลยทีเดียว โอ เคครับเราได้หมูประมาณขนาดนี้แล้วนะครับนี่ดูครับ หนังก็พองหมดแล้วนะครับหนังหมูของผมได้เริ่มพองหมดแล้วนะฮะ หนังหมูมันพองหมดแล้วเนี่ยเป็นหมูกรอบเคาะดังก๊อกก๊อกก๊อกแล้วนะครับเราก็จะมาเอาน้ำมันออกนะครับ เราต้องหาจานพักหมูก่อนนะครับ นี่ครับ เราจะพักหมูใส่จานไว้ก่อนเลย โอ้ว้ายน้ำมันกระเด็น เจ็บไหมล่ะกู พอเราพักหมูเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอาน้ำมันไปคืน ที่เดิมของเขานะครับ เหลือไว้หน่อยหนึ่งนะครับ เหลือไว้หน่อยหนึ่งโอ้ต้องเช็ดก่อนนะครับเห็นเตาเลอะไม่ได้ต้องเช็ดไม่เป็นโรคอะไรครับ เปิดไฟอ่อนไปกลางๆค่อนข้างไปทางอ่อนนะครับ เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนแป๊บนึงนะเพื่อนๆนะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาตัวกะปิเราลงไป คุเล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 นะครับโอ้โห โอ้ยกลิ่นหอมมาเลยเพื่อนๆเลย คุเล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 นะครับ อ้าวใช้ไฟอ่อนๆเนอะกลางๆอ่อนๆนะค่อนข้างไปทางอ่อนนะไฟอ่ะ เดี๋ยวรอสักพักนะครับ มันจะไม่เดือดแป๊บเลยนะ เตาแก๊สผมก็มันจะเร่งกลางๆอ่อนๆยากหน่อย โอเค เราจะ รอจนเคี่ยวไปเลยนะครับ ลองชิมดูซิ แดกได้ไหม เค็มๆหวานๆกำลังดี นะฮะ เค็มๆหวานๆกำลังดี เดี๋ยวคนเราจะคนไว้ให้มันเคี่ยวเราก็จะเคี่ยวให้มันเหนียวนะครับสีของกะปินะครับเนี่ยมันจะออกเป็นอย่างนี้นะครับ มันอยู่ที่ว่ากะปิเราใช้สีอะไรนะครับบางเจ้าก็จะสีอ่อนๆมันก็จะออกสีอ่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เอาหมูจะทอดไว้คนลงไปเลยครับ เลงไป จะเปิดไฟแรงก็เปิดไฟแรงไปเลยครับนั่น คลุกลงไปนะครับ มันยังไม่ได้จบแค่นี้นะครับคลุกคลุกคลุกให้มันฉ่ำเลย เสร็จแล้วนะครับสิ่งที่เราต้องมีก็คือ ตะไคร้ใบมะกรูดนะครับใส่ลงไปครับปื๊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 บ ป้าบป้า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 นะครับ ใส่ไปเลยนะครับ โอ้กลิ่นตะไคร้ใบมะกรูดหอมมากเลยเดี๋ยวเพิ่มสีสันให้อย่างนึงครับเพื่อความอร่อยนะครับ ของมันต้องมีนะครับ ไม่มีไม่ได้นะ ไม่อร่อยขึ้นมาจะมาว่ากันไม่ได้นะครับ พริกแห้งนะครับ สูตรก็แล้วแต่เราจะทำนะครับจะดัดแปลงยังไงก็ดัดแปลงไปเลยนะครับได้นะครับไม่มีใครว่านะครับกับข้าวก็คือตัวของเราเองนะครับ เรียบร้อยจ้าหมูคุกกะปิพริกแห้งนะครับ เพราะทำไมไม่รู้ครับแต่รู้ว่าอร่อยมาก เลงกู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 เลงใครชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ กระผมด้วยนะครับเผื่อหาอะไรมาทำกินนะครับ แต่อยากทำของแปลกกินก็อย่าไปกลัวท้องเสียครับกินได้เลยครับฝากกด Subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย